เกษตรเช้านี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่จังหวัดสงขลาค่ะไปดูการปลูกมะพร้าวแปลกยังไง
ครับ
ปลูกมะพร้าวริมบ่อกุ้งค่ะโอ้โหแล้วก็สร้างรายได้อย่างงามเลยนะคะอ่านี่อดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะหมู่ที่สองคุณพี่ธนพงศ์ค่ะอยู่ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาปลูกมะพร้าวน้ำหอมในพื้นที่สิบสองไร่บริเวณขอบเลี้ยงบ่อกุ้งร้างริมทะเลค่ะประมาณห้าร้อยต้นนะคะก็คือได้นำลูกมะพร้าวน้ำหอมจากสวนเนี่ยสี่ร้อยลูกแล้วก็น้ำมะพร้าวน้ำหอมแช่เย็นหนึ่งร้อยถุงมาวางจำหน่ายแต่ว่าเอาดันได้รับความสนใจจากประชาชนนะสิคะเพราะว่าเขาขายลูกละแค่สิบบาทเท่านั้นน้ำมะพร้าวน้ำหอมเย็นๆชื่นใจเลยค่ะก็จำหน่ายแค่ถุงละสิบห้าบาทส่วนมะพร้าวน้ำหอมค่ะก็มีลูกค้าเนี่ยมาสั่งจองกันเพียบเลยขายแทบไม่ทันเลยค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะก็ได้จัดกิจกรรม
เออ อืม
Kick Off กินมะพร้าวน้ำหอมสงขลากินให้ฟ้าวกินให้เฟี้ยวเพื่อส่งเสริมการบริโภคมะพร้าวน้ำหอมค่ะแล้วก็กระจายสินค้าเกษตรเกษตรนะคะช่วยเหลือเกษตรกรหลังราคามะพร้าวนั้นตกต่ำค่ะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมเสน่ห์ของจังหวัดสงขลาในด้านเกษตรเศรษฐกิจโดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมก็ถือเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เลยค่ะที่มีศักยภาพสูงมีแนวโน้มในการเติบโตอย่างต่อเนื่องจังหวัดสงขลาเองก็ได้ตั้งเป้าหมายในการยกระดับให้เป็นสงขลามหานครแห่งมะพร้าวน้ำหอมภาคใต้เพราะว่ามะพร้าวนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ขึ้นชื่อของภาคใต้เลยค่ะปัจจุบันสงขลาเนี่ยก็มีพื้นที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า ไร่หรือคิดเป็นร้อยละ สี่จุดสามเจ็ด ของพื้นที่ปลูกทั่วประเทศติดอยู่อันดับที่เจ็ดของประเทศนะคะแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้มีเกษตรกรปลูกมะพร้าวน้ำหอมกว่า ห้าพัน ครัวเรือนเลยค่ะโดยมีผู้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี แล้วนะคะหนึ่งร้อยสิบสาม รายรวมพื้นที่ สามร้อยสิบ ไร่มะพร้าวน้ำหอมก็ได้รับความนิยมในการบริโภคสดค่ะการส่งออกแล้วก็ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มด้วยทำให้มีความต้องการในตลาดเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องโดยโครงการนี้เองค่ะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นการช่วยเหลือชาวสวนมะพร้าวนะคะเนื่องจากมะพร้าวเนี่ยที่ขายในราคาลูกละ สองถึงสาม บาทคือก่อนหน้านี้ราคามันตกต่ำค่ะพอมีโครงการนี้ขึ้นมาทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ